สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ 2568 แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ในวันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมทีเด็ดมากๆเลยนะคะ วันนี้นะเริ่มวันที่ 1 มกราคมนะคะ ท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆคนเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เริ่มจากรายการที่ 1 กันเลยนะคะ มั่นใจค่อยปิดนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมนะคะก้าวสู่ปีที่ 3 กันแล้วนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 ค่ะ เริ่มจากองค์นี้กันเลยนะคะ เด็ดมากนะวันนี้นะ ได้มาหลากหลายที่หลากหลายราคานะคะ รับประกันตรงปกแน่นอน1,000,000%นะคะ บางอย่างก็มีข้อมูลให้ บางอย่างก็ไม่มีข้อมูลให้นะคะ พี่ๆก็ดูเอาอีกทีแล้วกันนะ องค์นี้เก่ามากนะคะ สมเด็จนะคะ สมเด็จวัดเกศชโย เนี่ยสมเด็จวัดเกศชโยนะคะ ฝากกุขุนพรมนะคะ ฝากกุบางขุนพรมนะ เนี่ย มีคราบกรุนะคะ ขึ้นมาตามเนื้อพระ เนี่ย เก่ามากๆเลย ใครที่กำลังสังสรรค์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ไทยไปด้วยกันนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันนะ ด้านหลังนะคะ ตอนแรกว่าจะมาพรุ่งนี้นะ แต่วันนี้แบบมีคนทักเข้ามาถามเยอะมากก็เลย ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่ด้วย แล้วก็ถือโอกาสนะคะ เอาทีเด็ดมาให้ชมกันนะคะ เนี่ยองค์นี้นะคะ ตลับเงินนะ ตลับเงินชุบทองนะคะ องค์นี้เรียมตลับเงินชุบทองนะคะ สวยมากนะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะ องค์นี้นะ ราคาโอนนะคะ 4,500 โอน 4,500 นะคะ ปลายทาง 4,700 นะ โอน 4,500 ค่ะ ปลายทาง 4,700 นะคะ สวยมาก ต่อมาค่ะ องค์นี้นะคะทรงผนวดนะคะ ทรงผนวด2499พ.ศ. 2499นะคะ องค์นี้เนื้อเงินขออภัยค่ะเนื้อ องค์นี้นะคะเนื้ออัปปาก้านะคะเนื้ออัปปาก้านะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะแล้วก็ทองแท้พระแท้นะคะองค์นี้ รายการไหนที่เจ้าของเดิมรับประกันให้มีก็รับประกันต่อให้นะคะ ไม่มีใครดูเป็นดูเก่งทุกสายนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ไม่มั่นใจให้แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะ ราคา องค์นี้ราคาโอนนะ ราคาโอน 12,500 ค่ะโอน 12,500 ไปทาง 12,700 นะคะโอน 12,500 ไปทาง 12,700 ค่ะนะคะต่อมานะคะ ต่อมาองค์นี้นะ องค์นี้นะคะสวยมากนะคะ สวยมากๆนะสิงห์นะคะ สิงห์งาแกะนะคะเป็นงาแท้ๆเลยนะคะสิงห์งาแกะงาแท้ งาแท้ทองแท้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ องค์นี้นะคะสิงห์งาแกะนะคะเป็นงาแท้นะคะองค์นี้ราคาโอน 12,500 นะจ๊ะโอน 12,500 ค่ะไปทาง 12,700 นะคะ โอน 12,500 ไปทาง 12,700 นะคะ ต่อมา รุ่นหายห่วงนะคะสวยสภาพแชมป์เลยนะคะ สวยแชมป์เลยนะคะ สวยมากองค์นี้นะคะ แท้ทันด้วยนะคะหลวงพ่อสิม เลี่ยมทองแท้แล้วนะคะพ.ศ. 2517นะองค์นี้พ.ศ. 2517ค่ะ หลวงพ่อสิม รุ่นหายห่วง นะคะองค์นี้นะคะหลวงพ่อสิมนะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะองค์นี้ราคานะคะ ราคานะคะองค์นี้ราคา ราคาโอนนะโอน 6,800 โอน 6,800 นะคะไปทาง 7,000 นะคะโอน 6,800 ไปทาง 7,000 นะคะ หลวงพ่อสิม ต่อมาจ้ะ หลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ องค์นี้นะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี 35นะคะหลวงพ่อคูณ เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะ ราคาโอน 6,800 โอน 6,800 ค่ะไปทาง 6,000 โอน 6,800 ไปทาง 7,000 นะคะโอน 6,800 ไปทาง 7,000 นะคะ ต่อมานะคะต่อมา นะคะ พระกิ่งนะคะพระกิ่งเวลาเขย่ามีเสียงกิ่งดังข้างในนะคะเลี่ยมกันน้ำแล้ว เนี่ยค่ะ กิ่งนะคะพระกิ่งโสธรปี 08นะคะ หน้าใหญ่นะคะองค์นี้หน้าใหญ่เนื้อทองเหลืองนะ นะคะ องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ นะคะองค์นี้ราคาโอน 1,900 นะคะโอน 1,900 ไปทาง 2,000 บาทโอน 1,900 ไปทาง 2,000 จ้ะ ต่อมา องค์นี้เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งดังข้างในนะคะพระกิ่งโสธรปี 05 นะคะหน้าสรพงษ์ เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะแท้ทันนะคะ2508 นะคะ องค์นี้ราคาโอน 1,500 จ้ะ โอน 1,500 นะคะไปทาง 1,600 โอน 1,500 ไปทาง 1,600 นะคะ ต่อเลยนะคะองค์นี้ องค์นี้เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะครูบาศรีวิชัย สายเหนือ เนี่ย ครูบาศรีวิชัยนะคะปี15นะคะ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะสายเหนือจะทราบดีประสบการณ์เยอะมากๆนะคะ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเงินหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเกษมและอีกหลายเกจิที่ร่วมปลุกเสกนะคะ องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะ นะคะเนี่ยเวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะ องค์นี้ราคาโอนนะคะ ต่อมา เหรียญหล่อ เหรียญหล่อโบราณนะคะ กรุวัดชนะสงคราม นะคะ ว่ากันว่าหลวงพ่อไปนะคะวัดกำแพงมาเสกไว้นะ เดี่ยมกระเช้าแบบกระเช้าเงินเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ องค์นี้ราคาโอน950โอน950นะคะปลายทาง มาต่อกันเลยนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะเมย์ลืมบอกราคาเนาะราคาโอนนะคะ950ไปทาง 1,000 บาทนะคะโอน950ไปทาง 1,000 นะต่อมานะคะต่อมา พระกุนะคะเก่ามากเลยนะคะ พระกรุนะคะวัดจุฬามณีนะคะ หน้าเปลวเพลิงนะคะ หน้าเปลวเพลิง เนี่ยเก่ามากนะ องค์นี้นะคะแท้ทันนะคะ พระกรุวัดจุฬามณี หลังนางนิยมนะคะหลังนางนิยม องค์นี้นะคะราคาโอน950จ้ะโอน950นะคะ ปลายทาง 1,000 บาทโอน950ปลายทาง 1,000 นะทุกคลิปทุก EP แจ้งราคาชัดเจนนะคะตัดสินใจดีๆก่อนปิดเด้อ องค์นี้นะคะแท้ทันนะ องค์นี้ราคาโอนนะคะ450จ้ะ โอน450นะคะไปทาง500บาทพ.ศ. 2512นะคะ โอน450ค่ะ นะคะโอน450ปลายทาง500นะคะ ต่อมา องค์นี้นะคะหลวงปู่ชอบนะคะ หลวงปู่ชอบนะคะองค์นี้แท้ทันนะหลวงปู่ชอบนะคะ องค์นี้ราคาโอน250จ้ะปลายทาง300บาทนะคะหลวงปู่ชอบ วัดป่าโคกมนนะคะ หลวงปู่ชอบ โอน250จ้ะปลายทาง300บาทนะคะ ต่อมา พระอาจารย์หนู สวยๆเดิมๆเลยนะคะพระอาจารย์หนู องค์นี้ราคา350นะคะโอน350ไปทาง400นะคะ นะคะองค์นี้โอน350จากปลายทาง400บาทนะคะพระอาจารย์หนูนะคะต่อมานะคะ กรมหลวงชุมพร2519นะคะ องค์นี้ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เยอะมากนะคะรุ่นนี้ นะคะกรมหลวงชุมพร เนี่ยค่ะ ปู่เจ้าสง นะคะองค์นี้นะราคาโอน450ค่ะโอน450ไปทาง500บาท สมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่ เนี่ย ขอบ เนี่ยค่ะด้านหลังนะ องค์นี้ราคาโอน 450 จากไปทาง 500 นะคะ โอน 450 ไปทาง 500 บาท สมเด็จวัดระฆังนะคะ ต่อมา สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เก่ามากๆ ด้านหลังนะ องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยราคาโอน 450 ไปทาง 500 นะคะ โอน 450 ไปทาง 500 ต่อเลยนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะปลุกเสก องค์นี้แท้ทันด้วยนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ พร้อมขึ้นคอเลยพ.ศ. 25333ใช่ไหมเนี่ยค่ะ องค์นี้ราคาโอน 450 ไปทาง 500 นะ โอน 450 จากไปทาง 500 บาท หลวงพ่อวอน องค์นี้นะคะแท้ทันด้วย ราคาโอน 450 ไปทาง 500 นะคะ นะโอน 450 บาทนะคะ ปลายทาง 500 นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาองค์นี้เล็กมากนะคะ ปกรุ่นแรกด้วยนะคะ องค์นี้แท้ทันนะนี่ค่ะ เล็กมากเลยเนี่ยค่ะ ปกรุ่นแรกเลยนะคะ ปกรุ่นแรกแท้ทันนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อมุ้ย ราคาโอน 450จ้ะไปทาง 500 นะคะ โอน 450 ไปทาง 500 บาทนะคะ ต่อมานะคะ องค์นี้ เจ้าของเดิมเคยเลี่ยมทองไว้นะคะ แท้ทันนะคะ องค์นี้แท้ทันนะคะนั่งผ่าน อายุครบ6รอบ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ องค์นี้ราคาโอน350จ้า วัดบางพระนะคะ นครปฐม ราคาโอน350นะคะ ไปทาง400นะคะ โอน350ไปทาง400บาท หลวงพ่อแพรนะคะ หลวงพ่อแพรองค์นี้นะคะ แท้ทันด้วยนะ หลวงพ่อแพร หลวงพ่อแพรราคาโอน250นะคะ ไปทาง300พ.ศ. 2517โอน250จ้า ไปทาง300บาทนะคะ หลวงปู่ขาว วัดถ้ำกองเพลนะคะ แท้ทันนะ ราคาโอน250จ้ะ โอน250ค่ะ หายห่วงปลายทาง300พ.ศ. 2520โอน250นะ ไปทาง300บาท ต่อมา เนี่ย หลวงพ่อเงินนะคะ ปี15ปี15วัดท่าบัวทองนะคะ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ ด้านหลัง เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ องค์นี้ราคาโอน650จากไปทาง700นะคะ โอน650นะคะ ไปทาง700บาท นี้เก่ามากเนี่ยค่ะ องค์นี้ราคาโอน250นะคะ ไปทาง300มีทั้งไปเหมามานะคะ แล้วก็มีทั้งซื้อแบบว่าแยกมานะคะ องค์นี้นะคะโอน250ค่ะ ไปทาง300บาทจ้า หลวงพ่อเที่ยงนะคะองค์นี้หลวงพ่อเที่ยง หลวงพ่อเที่ยงนะคะองค์นี้แท้ทันนะราคาโอน250ไปทาง300นะคะ รุ่นแรก วัดพุทธบาทเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ องค์นี้โอน250ค่ะไปทาง300นะคะ ต่อมาค่ะ องค์นี้ราคาโอน250นะคะ หลวงพ่อคลิ้ง นะคะโอน250ไปทาง300นะคะโอน250ไปทาง300โอน250นะหลวงพ่อคลิ้งนะคะไปทาง300ต่อมาองค์นี้มาพร้อมกล่อง กล่องเดิมนะคะกล่องเดิมๆเลยนะคะแท้ทันด้วยนะคะองค์นี้พ.ศ. 2538นะคะพ.ศ. 2538เมืองฉะเชิงเทรา กล่องเดิมเลยนะคะ องค์นี้ราคาโอน750ค่ะปลายทาง800นะคะโอน750ไปทาง800บาทนะคะ องค์นี้แบบสมเด็จเก่ามากๆเลยเนี่ยค่ะ สมเด็จเก่าๆเลยนะคะ สมเด็จองค์นี้นะคะราคาโอน450จากปลายทาง500บาทนะคะ โอน450ค่ะปลายทาง500เก่ามากๆ องค์นี้นะ450นะคะราคาโอน ปลายทาง500นะคะ ต่อมา องค์นี้เลยนะคะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะคะ เนี่ยค่ะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้ องค์นี้ราคาโอน450ค่ะ โอน450นะคะ ไปทาง500พระครูภาวนา วิสุทธิ์ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ ราคาโอน250 บาท ปลายทาง300นะคะ เนี่ยค่ะโอน250นะคะ ไปทาง300 บาทนะคะ องค์นี้มีรอยจานด้วยนะนี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนะคะมีรอยจานด้วย วัดจุฬามณี มีรอยจานด้วยนะคะ องค์นี้ราคาโอน350นะคะ โอน350ค่ะ ไปทาง400นะคะ ทั้งหมดนะคะก็เป็น EP วันที่1มกราคมนะคะ ปีใหม่ไทย ปีใหม่เรานี่แหละ <laughs> นะคะ ขอให้นะคะทุกท่านเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมา มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ ไม่ขาดมือนะคะ เมย์ฝากทุกท่านเลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ